สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านเขาพลัด โรงเรียนบ้านเขาพลัด ตั้งอยู่ที่ สิบห้าทับห้า หมู่ที่ สาม ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีเนื้อที่ สาม ไร่ สามร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน สาม หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโคกมะเดื่อ หมู่ที่ สาม บ้านเขาพลัด และหมู่ที่ หก บ้านน้อย การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะชีวิตที่จำเป็น เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินอื่นใด ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ปัญญาวะทเนนะเสยโย มีปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียนคือน้ำเงินเหลือง หมายถึงความสามัคคี รอบคอบ ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า คำขวัญประจำโรงเรียนคือ ความรู้คู่คุณธรรมนำชีวิต อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ จิตแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ต้นไม้และดอกไม้ประจำโรงเรียน ต้นปีบและดอกเข็ม ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเขาพลัด บริหารงานภายใต้การนำของนางสุมนโพธิ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเขาพลัด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบสาม คน มีข้าราชการครูจำนวน หก คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งครูอัตราจ้าง จำนวน สอง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน มีอาคารเรียน อาคารประกอบดังนี้ อาคารเรียนจำนวน สาม หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง ห้องสมุด หนึ่ง หลัง ห้องน้ำจำนวน สาม หลัง สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล และสนามเด็กเล่น โรงเรียนบ้านเขาพลัด เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีนายสงวนเครือแปง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาพลัด มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถภาพในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีความสามารถในด้านต่างๆ ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งเสริมประสิทธิภาพครู จัดการศึกษาตามมาตรฐานการเรียนรู้ นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับชุมชน ปลูกจิตสำนึกรักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเขาพลัด ได้พัฒนามาตามลำดับ เพราะท่านผู้อำนวยการสุมนโพธิ ยึดถือแนวทางในการปฏิบัติงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชดำรัสในเรื่องของการศึกษา พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ผนวกกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเขาพลัด ตามหลักสูตรแกนกลางการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่สำคัญมีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน ทำให้สามารถพัฒนาโรงเรียนได้ถูกทาง และพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นจากการนำเขาพลัดโมเดล แบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านเขาพลัดของเราถึงแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เราเชื่อมั่นว่าผู้เรียนของเรามีคุณภาพ สามารถเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการดำเนินชีวิต เพราะโรงเรียนของเรามีการสนับสนุนและส่งเสริมด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับช่วงวัย และสอดคล้องกับความต้องการ อาทิเช่น กิจกรรมชุมนุมดนตรี กีฬา ศิลปะ การทำอาหาร การส่งเสริมทักษะทางวิชาการ ด้วยการเรียนรู้แบบโครงงาน สเต็มศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การยกระดับผลการทดสอบ เอ็ม ที โอ เน็ต การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต ความมีคุณธรรม จริยธรรม มีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อคิดค้นวิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ การผลิตสื่อนวัตกรรม จนกลายเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของคุณครู ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความรู้ และสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ
ผลงานนักเรียน รางวัลเหรียญทองระดับชาติการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สามปีซ้อน รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห หก รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองแดง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง การแข่งขันประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศลำดับสาม การแข่งขันฟุตบอลคาร์กิลคัพ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการคัดลายมือ โครงการรักภาษาไทย วันภาษาไทยแห่งชาติ ระดับกลุ่มโรงเรียนพระพุทธบาทสอง ผลงานครู Best Practice ของแต่ละชั้นเรียน ชั้นอนุบาลหนึ่ง การพัฒนาความสามารถทางการพูดของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ชั้นอนุบาลสอง การพัฒนาความสามารถทางการพูดของเด็กปฐมวัย โดยใช้หนังสือนิทาน ชั้นอนุบาลสาม การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกด้วยอักษรสี ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มาตราพาเพลิน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อ่านคล่องเขียนดีด้วยบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำศัพท์นั้นสำคัญนัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สื่อสร้างสรรค์ และชั้นประถมศึกษาปีที่หก การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติ และกีฬาสู่ความเป็นเลิศ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายงานบริหารการศึกษา นางสุมนโพธิ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายครูผู้สอน รางวัลครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น จังหวัดสระบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีศรีสระบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลงานโรงเรียน รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านเขาพลัด ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนปลอดการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนเฉลี่ยรวม สาม ด้าน สูงกว่าระดับประเทศและมากกว่าร้อยละห้าสิบ รางวัลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ร้อยละความก้าวหน้ามากกว่าร้อยละสาม รางวัลโรงอาหารอ่อนหวาน ผักผลไม้ปลอดภัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี
จะเห็นได้ว่าความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านเขาพลัดนั้น เกิดจากบุคลากร ชุมชน และชาวเขาพลัดทุกคนได้ร่วมกันพัฒนา และนับจากนี้ไป โรงเรียนบ้านเขาพลัด ก็ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อที่จะสร้างคนดี คนเก่ง ยังประโยชน์ให้กับประเทศชาติสืบไป